สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้บริหารดรอภิรมนอุไรรัตน์นะคะ ความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตเชียงใหม่ มั่นใจว่าเป็นบุคคลแรกที่มาเห็นที่นี่ตั้งแต่เป็นต้นหญ้านะคะ แล้วก็เห็นการเจริญเติบโตของที่นี่ณวันนี้สวยงามทั้งตัวภาพลักษณ์ตึก แล้วก็การเรียนการสอนแล้วก็เพื่อนร่วมงาน ยังไงขอให้ทุกคนร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมมือฝ่าฟันตัวอุปสรรค แล้วก็ทำให้เราเป็นโรงเรียนที่เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าเป็น the best bilingual school ที่เชียงใหม่นะคะ สุดท้ายนะคะก็จะบอกว่า we love SBS ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็จริงๆแล้วรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยจะได้ออกกล้องออกทีวีอะไรมากนัก ไม่เหมือนผอ.เพราะว่าออกทีวีตลอดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกยังไงกับ SBS ตั้งแต่เริ่มแรกที่ทำงานมา การมา SBS ในครั้งนี้ทำให้พี่มองเห็นว่าคุณครูทุกท่านมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน ความสามัคคีเนี่ยมันจะช่วยให้เราก้าวไปด้วยกันอย่างมั่นคง แล้วก็พี่เชื่อว่าในอนาคตนะคะ เราจะมีเด็กเพิ่มขึ้น แล้วก็เราจะ ได้พัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่างร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะการพัฒนาในด้านการเรียนการสอน พัฒนาทางด้าน วิชาการของเด็ก ๆ นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณครูทุกท่าน ที่อยู่ โรงเรียน SBS ของเราแห่งนี้นะคะ จะก้าวไปด้วยกันนะคะ จูงมือก้าวไปด้วยกัน จะสร้างสรรค์โรงเรียนนะคะ ให้โรงเรียน มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ อยากจะให้ทุกคนได้รับทราบไว้ว่า เรารัก SBS นะคะ We love SBS ค่ะ
Hello everyone. Well, we have another day, right? That we put the hard work together and it's come out all right. Do you think? Since I start working here in June 2014, I know that how hard it's going to be for us to work together because we come from different places. So we adjust until we are a good team, a big team of SBS. And I'm so proud of it. I'm so proud of every minute that I start working in the morning until dawn, that I go back home. And then I feel like we are a team. I'm not alone. I have friends for everywhere. I have the same feeling. I have the same impression with the teacher that we have commitment to make together, right? That we can have this school to be a quality school one can have. We will work together, we will walk together, and we will breathe together at the same thing, SBS team, right? We love you, SBS.